เปิดตัวครั้งแรกของโลกรถยนต์ที่เป็นที่ชื่นชอบของทุกคน All New Toyota Yaris ATIV บริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดแนะนำรถยนต์ Compact Sedan รุ่นใหม่ล่าสุดภายในปรัชญา People Beloved Car หรือรถยนต์ที่เป็นที่ชื่นชอบของทุกคนอันเป็นผลสำเร็จจากการศึกษาความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริงในทุกด้านทำให้รถยนต์ที่จะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริงพร้อมกับด้วยแพ็กเกจการขายที่ทำให้ผู้ที่ครอบครองได้เป็นเจ้าของ All New Yaris Active ได้รับมากกว่ารถยนต์ด้วยประสบการณ์ที่ดีที่สุดทำให้ลูกค้าได้รับความคุ้มค่าสะดวกสบายพร้อมความพึงพอใจสูงสุดในการเป็นเจ้าของมลโนริอากิยามาชิตะกรรมการผู้จัดการใหญ่กล่าวแถลงข่าวเป็นทางการว่า Yaris ATIV เปิดตัวครั้งแรกในปี 2560 โดยมีจุดหมายในการนำเสนอรถยนต์ในราคาที่เป็นเจ้าของได้ง่ายประหยัดน้ำมันและเชื่อถือในคุณภาพเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าชาวไทยเช่นกลุ่มคนที่เพิ่งเริ่มทำงานและคนรุ่นใหม่รถรุ่นนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากลูกค้าชาวไทยและมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในตลาด subcompact sedan ด้วยยอดขายรวม 133,000 คันนับตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกจนถึงปัจจุบันโดยเราได้ทำการสำรวจเจาะลึกถึงพฤติกรรมและความต้องการของลูกค้าชาวไทยที่มีความแตกต่างจากข้อมูลที่ได้รับทำให้เราตัดสินใจพัฒนารถยนต์เพื่อตอบโจทย์ความต้องการอันหลากหลายของคนไทยและสอดกับวิถีชีวิตของพวกเราโดยไม่จำกัดเพศและอาชีพนั้นหมายความว่าเราต้องการพัฒนารถยนต์ที่สามารถเรียกได้เต็มปากว่ารถยนต์ที่เป็นที่ชอบของคนไทยผมขอแนะนำ Toyota Yaris ATIV ใหม่นี่คือรถยนต์ที่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้แล้วในราคาที่จับต้องได้และสามารถเป็นเพื่อนร่วมทางให้กับทุกคนได้ในทุกที่รถคันนี้เพียบพร้อมไปด้วยแนวคิด 3 ประการได้แก่ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดประสบการณ์ที่ดีที่สุดและการขับเคลื่อนที่ดีที่สุดแนวคิดหลักในการสร้างสรรค์รถยนต์ที่เป็นที่ชื่นชอบของคนไทย Beloved Car 1 รถยนต์ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด Yaris ATIV ใหม่ได้รับการออกแบบภายใต้แนวการพัฒนาดังต่อไปนี้ความภาคภูมิใจ Proudful ด้วยการออกแบบภายนอกสไตล์ Flat Black พร้อมการออกแบบภายในที่หรูหราความสะดวกสบาย Comfortable ด้วยภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางพร้อมสำหรับการขับเคลื่อนที่ดีเยี่ยมราคาที่เป็นเจ้าของได้ Affordable ด้วยองค์ประกอบที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูงเหนือระดับและความคุ้มค่า 2 ประสบการณ์ที่ดีที่สุดด้วยแพ็กเกจสินเชื่อรถยนต์รูปแบบใหม่เพื่อลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นเช่นแพ็กเกจประกันภัย PHYD Pay How You Drive ที่ลดอัตราดอกเบี้ยประกันภัยสำหรับลูกค้าที่ขับขี่อย่างปลอดภัยและ TFSR Toyota Connected Frequent Service Reward เพื่อตอบแทนลูกค้าที่นำรถยนต์เข้าสู่เพื่อบริการตรงตามเวลาที่กำหนด 3 การขับเคลื่อนที่ดีที่สุดด้วยบริการ T-Connect ที่จะคอยดูแลผู้ขับขี่ทุกที่ทุกเวลาผ่านระบบต่างๆเช่นระบบติดตามรถหาย Dev Tag การแจ้งเตือนการบำรุงรักษาผ่านระบบดิจิทัล Digital Maintenance Reminder การจองระบบดิจิตอล Digital Booking ระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน SOS และบริการผู้ช่วยส่วนตัว Concierge Service มรคามิโนะกล่าวในรายละเอียดว่าสำหรับในประเทศไทยกลุ่มลูกค้า YARIS ATIV ของเราประกอบด้วยลูกค้าหลักคือผู้ซื้อรถคันแรกโดยมีช่วงอายุ 30 ต้นๆรวมทั้งกลุ่มผู้หญิงที่อาศัยอยู่กับครอบครัวหรือเพิ่งมีครอบครัวพร้อมด้วยลูกตลอดกลยุทธ์ในการพัฒนาตลอดจนแนวทางคิดผลิตภัณฑ์และการออกแบบรวมทั้งจุดขายหลักของ YARIS ATIV ใหม่ได้แก่ความภาคภูมิใจความสะดวกสบายในราคาที่เป็นเจ้าของได้ง่ายเริ่มต้นจากความภาคภูมิใจเป็นสิ่งที่กลุ่มลูกค้าที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวมองหาซึ่งไม่ใช่แค่รถยนต์ที่ใช้งานได้ง่ายแต่ยังเป็นรถยนต์ที่สะท้อนไลฟ์สไตล์และตัวตนได้อีกด้วยแนวทางการออกแบบของ YARIS ATIV ใหม่คือการออกแบบให้เป็นรถแฟลตแบ็คที่ทรงพลังสง่างามโดยติดตั้งไฟเลี้ยว sequential และไฟหน้าแบบ LED ที่รถในสไตล์ที่มีเสน่ห์นี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่รับแรงบันดาลใจมาจากรถยุโรปในขณะเดียวกันยังคงไว้ซึ่งพื้นที่ภายในห้องโดยสารและพื้นที่เก็บสะสมอันกว้างกว่าสมล้อที่กว้างและยางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นโดยเน้นการออกแบบตัวทางในรูปแบบสปอร์ตให้ดูมีพลังยิ่งขึ้นนอกนี้ยังมีการยกระดับสมรรถนะพื้นฐานต่างๆครั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและประสิทธิภาพในการควบคุมพวงมาลัยทั้งหมดนี้ทำให้มั่นใจได้ว่ารถคันนี้คือรถยนต์ที่เพียบพร้อมไปด้วยดีไซน์อันล้ำสมัยและอุปกรณ์ความปลอดภัยขั้นสูงที่มอบความมั่นใจให้กับคนขับได้อย่างแน่นอนนอกจากนี้พื้นที่ภายในห้องโดยสารยังสะท้อนถึงความภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าของด้วยบรรยากาศแห่งความเรียบง่ายและหรูหราได้อย่างลงตัวโดยการใช้วัสดุที่สัมผัสอ่อนนุ่มสบายมือพร้อมทั้งเบรกมือไฟฟ้าและหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่จึงบอกสัมผัสแห่งคุณภาพสูงและความรู้สึกล้ำสมัยนอกจากนี้ยังสามารถปรับสไตล์สีไฟเพื่อสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารเพื่อความต้องการได้อีกด้วยความสะดวกสบายสำหรับรถยนต์ในระดับเริ่มต้นปัจจัยที่สำคัญในการขับขี่ที่ง่ายพร้อมกับแพลตฟอร์มที่ได้พัฒนาขึ้นใหม่นี้จะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบายด้วยการยกระดับสมรรถนะขั้นพื้นฐานมอบทัศนวิสัยที่ชัดเจนกว้างไกลและคล่องแคล่วในการเลี้ยวการควบคุมทิศทางของรถในพื้นที่แคบสำหรับเบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังเน้นการออกแบบพื้นที่กว้างขวางและผ่อนคลายโดยมีการเบาะนั่งที่นั่งสบายเพื่อรองรับคนสำคัญอย่างพ่อแม่และเพื่อนฝูงให้ร่วมเดินทางได้อย่างสะดวกสบายและด้วยแพลตฟอร์มใหม่ที่มีน้ำหนักเบาช่วยให้ผู้ที่ขับพวงมาลัยได้ดังใจพร้อมเพิ่มไปกับการขับขี่ที่มั่นคงสะดวกสบายจึงอาจกล่าวได้ว่า YARIS ATIV คันใหม่นี้เป็นรถที่มีความสมรรถนะเหนือระดับมากกว่ารุ่นอื่นในกลุ่มคอมแพคซีดานราคาที่เป็นเจ้าของได้ทุกสิ่งที่ผมกล่าวมาข้างต้นได้ถูกรวบรวมในรถคันนี้พร้อมด้วยราคาที่ง่ายในการเป็นเจ้าของสำหรับรถในระดับนี้ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อได้อยู่แค่การออกแบบและองค์ประกอบต่างๆรถยนต์เท่านั้นและยังมีราคาที่ง่ายต่อการเป็นเจ้าของด้วยเหตุนี้ผมจึงพัฒนา YARIS ATIV ใหม่ให้เป็นมากกว่าแค่ผลิตภัณฑ์หนึ่งเท่านั้น แต่ยังมุ่งให้เป็นรถยนต์ที่ส่งเสริมให้ลูกค้าชาวไทยได้ภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าของรถรุ่นนี้ และสัมผัสประสบการณ์ที่ใช้งานที่ยอดเยี่ยมเหนือระดับมอลอคามิโนะกล่าวถึงผลงานการออกแบบด้วยความภาคภูมิใจ สัมผัสทดลองขับ All New Toyota Yaris ATIV ในงาน Big Motor Sale ระหว่างวันที่ 19 ถึง 28 สิงหาคมนี้ที่ศูนย์นิทรรศการการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพ และพบกิจกรรมพิเศษที่ผู้แทนจำหน่าย TOYOTA ทั่วประเทศระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 สิงหาคม ศกนี้ ติดตามข้อมูลผลิตภัณฑ์และกิจกรรมการตลาดเพิ่มเติมได้ที่ www.toyota.co.th Facebook Toyota Motor Thailand LINE ID @ToyotaThailand